สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2567 ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ภาพรวมราคาทองคำในวันศุกร์ปรับตัวลดลงต่อเนื่อง ด้วยแรงเทขายทำกำไรจากกองทุนทองคำ SPDR เมื่อวันศุกร์ขายออก 4.6 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ 863.9 ตัน อย่างไรก็ดียังคาดว่าทิศทางของราคาทองคำในปีหน้ายังคงอยู่ในแดนบวก ท่ามกลางตลาดยังคงจับตาเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐของนายโดนัลด์ทรัมป์ ซึ่งคาดว่าเศรษฐกิจสหรัฐน่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในรูปใหม่ และนักวิเคราะห์บางส่วนคาดว่าปัจจัยที่ส่งผลต่อราคาทองคำน่าจะลดลง โดยเฉพาะปัจจัยจากเฟด โดยวันนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ Empire State Manufacturing Index Manufacturing PMI และ Fed Service PMI คาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงจากเดิม ด้านดัชนีดอลลาร์เมื่อวันศุกร์เปิดที่ระดับ 106.97 จุด และเคลื่อนตัวระหว่าง 106.72 ถึง 107.19 จุด และปิดที่ระดับ 106.95 จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ 106.90 จุด เรียกได้ว่าดัชนีดอลลาร์ยังคงทรงตัวอยู่ในทางแข็งค่า โดยค่าเงินบาทกลับมาอ่อนค่าหลังจากไปทดสอบแนวรับด้านล่างที่ระดับ 33.65 บาทต่อดอลลาร์ ก่อนจะดีดกลับขึ้นมาในเช้านี้ที่ระดับ 34.14 บาทต่อดอลลาร์ ส่งผลให้ราคาทองคำดีดตัวขึ้นมาบ้างเล็กน้อย หลังจากที่ปรับตัวลงต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 จากราคาทองคำตลาดโลกที่การปรับตัวลง อย่างไรก็ดีราคาทองคำยังคงหลุดระดับ 43,000 บาทต่อบาททองคำอีกครั้ง โดยคาดว่าราคาทองคำไทยจะเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแคบระหว่าง 42,600 บาท ถึง 43,100 บาทต่อบาททองคำ วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ในเชิงเทคนิคราคาทองคำยังคงเคลื่อนตัวอยู่ในทิศทางไซด์เวย์ลักษณะ Symmetrical Triangle โดยวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีกรอบแนวรับระดับที่ระดับ 2,635 เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ 2,680 เหรียญ สำหรับ Gold Online Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 2,645 เหรียญ และแนวต้านที่ 2,690 เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 2,660 เหรียญ และแนวต้านที่ 2,705 เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ 42,500 บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านระยะสั้นที่ 43,100 บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 2,635 เหรียญ แนวรับที่ 2 2,625 เหรียญ แนวต้านที่ 1 2,680 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 2,690 เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ